เอาละครับผม สวัสดีครับ อยู่ผมสองชามนะครับ วันนี้นะครับผมมันอยู่ในเกมของ Minecraft ไม่แบบผีกันนะฮะ เอานี่กับใครเนี่ย ฮัลโหล
หึ
ฮัลโหล นี่ใคร
เมื่อกี้กระตุก
กระตุกโอ้อ่อน
โทษที อะไร
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับเพร์ลนะฮะนะ วันนี้นะผมอยู่ใน Minecraft แบบผีกันแล้วนะครับผม ซึ่ง information note ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะเล่นเกมอะไรนะ Rubik Cube Map
รูบิคิวเมป
คืออะไรอะ Rubik Cube Map อ๋อ น่ารักเชียว cube ไม่ใช่ดิ
คือ
นั่นมัน cube นี่ cube
คนละคิว
บ้า เขาบอกว่า
ไอ้ลูกรูบิกเปล่า
map แบบนี้ผมจะ spoil บางอย่างให้นะ ที่คุณมาอยู่ที่เนี่ย คุณจะต้องเล่นอย่างแรกเลย แต่ว่า so want to play other first but แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการ คุณเล่นแบบนี้เลยก็ได้นะเป็นแบบ น่ากลัวประกอบบวกกับผจญภัย story คุณชื่อว่าคิม คิมนี่ที่มันแบบไม่พูดดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ซึ่งคุณถูกลักพาตัวไปหลายหลังแต่ว่าคุณกลับปลอดภัยใช่ป่ะหลังนั้นนะคุณก็เจอภรรยาของคุณแล้วก็ลูกสาวของคุณตาย คุณก็เลยเรียกนักสืบออกมา แล้วก็ถูกลักพาตัวไปอ่ะ โดยพวก guardian หลากสีอ่ะเขาต้องการลักพาตัวคุณแล้วคุณต้องช่วยพวกเขาอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละประมาณนี้แหละนะแม่ก็คือแบบว่าคิมลักพาตัวไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เห็นสุดท้ายก็เห็นว่าพอลูกสาวกับลูกตายไอ้เมียกับลูกตาย
ลูกสาวกับเมียตาย
เขาบอกอันดับแรก brightness ปรับไม่น่ากลัวหรอก อันที่สอง
เออไม่น่ากลัวหรอกเล่นคนเดียว
ทำไมอ่ะผมอินดี้อ่ะ อันที่สาม ห้ามพูดถึงแบบนี้
ห้ามพูดว่า map นี้แย่
เพราะว่า
เพราะมันเป็น map horror ครั้งแรกที่เขาสร้าง
ที่ผมสร้างผมใช้เวลามากกว่าที่จะได้ voice acting และ custom sound
เหมือนไม่จำเป็นว่าต้องเล่น map เหมือน map ก่อนหน้าวะ
อ๋อ น่าจะ
น่าจะใช่
ต่อไปครับผมขอให้สนุกนะฮะ
น่าจะ
นี่คือ Hall of Fame นะครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ย My Channel
อะไรไม่ใช่แนว
ไม่ ไม่ เฮ้ยเฮ้ยดูแสงไฟดิ
โอ้ผ่ามันเล่นแบบ
เออ คิม
Who
เออ
did this?
ใครทำสิ่งนี้เนี่ย
This isn't real. This isn't
เออ มันไม่จริงเลย
no. Where's the telephone? I gotta call the cops.
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
I'm sorry, Carrie.
คิม
I'm sorry, Linda.
ผมขอโทษแครี่ ผมขอโทษนะลินดา
Oh, it was just a dream.
โอ้ นี่มันแค่ความฝันแล้วเนี่ย
Well, not really.
โอเค มันไม่ใช่ความจริง แล้วก็เสียงโทรศัพท์ มา
Oh, I got a message.
โอ้ผมได้ message มา
It says Lizzie invited me to my grandma's house.
รู้สึกว่าลิซซี่ ชวนให้ผมไปบ้านของคุณยายของเขาอะโคตรเกลียดบ้านคุณยายเลยคุณเพร์ล
Oh, wait. I have to find the house key.
โอ้ผมต้องหา house key ก่อนอะ
The detective I called should be here.
น่าจะอยู่แถวเนี้ย โอเคอะลองหา house key ช่วย
อืม ทำไม
แต่งตัว ลองหา house key ให้ได้อะคุณเพร์ลแล้วคุณคิดว่า house key ไหนนะคุณเพร์ล
อยู่ข้างนอกวะไม่น่าอยู่ในห้องน้องเปิดประตูออกไปมันเปิดได้อะ
เพร์ลเพร์ลเพร์ล
นะ
รู้แล้วป่ะ จริงอะ
ว่า
map ผีมันไม่น่ากลัวหรอกเว้ยเชื่อเราสิเชื่อป่ะ
อืมให้เกมสี่เหลี่ยมใช่ปะ
มันก็เกมสี่เหลี่ยม
ทำไม
เปิดการ์ดไม่ชอบมาพากลที่ house key แล้วกับ
โอเคไป
ล็อก กับไดอารี่อ่านก่อน วันที่หนึ่งนี่เป็นวันแรกที่ผมเกิดอุบัติเหตุ incident ไม่ใช่อุบัติเหตุนี่หว่า ผมถูกล็อกในออฟฟิศแล้วออฟฟิศจากการฆาตกรรม และฆาตกรฆ่าลูกสาวของผม คิมคุณอยู่ไหนอะคิมคุณอยู่ไหนฉันคิดถึงคุณมากเลย นี่น่าจะเป็นไดอารี่ของอันนั้นนะของตัวภรรยา ไอ้ฆาตกรมันรู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในห้องนี้
อืม
ฉันเอาชีวิตฉันรอดชีวิตด้วยอาหารฉุกเฉิน แล้วก็น้ำฉันกลัวมากเลยฉันได้ยินเสียงลิซซี่ กำลังมาขอบคุณ ฉันหวังว่าเธอจะปลอดภัยนะคิมถ้าคุณกลับมาและคุณยังมีชีวิตรอดอยู่อ่ะคุณอ่านหนังสือนี้นะฉันรักคุณเขากำลังมาแล้วฉันกำลังจะตาย ช่วยโลกนี้จากปีศาจร้ายนะแล้วก็กำจัดเขาทิ้งซะฉันได้ยินแผนว่าเขา ซึ่งนายสามารถทำได้ฉันรู้ว่าคุณทำได้ช่วยโลกนี้โอ้พระเจ้าไม่นะ อุ้ยแบบว่ามันให้เราช่วยโลกเว้ยคุณเพร์ลเราเป็นซูเปอร์แมน
It's locked.
ซูเปอร์แมน
ล็อกว่ะ มันล็อกว่ะ
ห้องนี้เปิด
ห้องนี้เปิดอ่ะป่ะ มีอะไรไม่เอ่ยไม่มีอะไรหรอกแค่เกมสี่เหลี่ยม ยังไม่เอ้ยข้างบนมี
นี่น้องเริ่มผวาแล้ว
market เนี่ย เขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องนั่นอะไรนะเปิดเขาเลยเปิดอาบน้ำตอนนี้มาลงมาข้างล่างครับ
อือฮึ
อันนี้คือเราสามารถที่จะ เอาเนี่ยเอาเจ้าคันโยกเราอะวางบนคอนกรีตเอ้ยเจอนี่ด้วย stone shovel อุ้ย มี stone shovel งั้นก็แปลว่าเตรียมทุบหัวใช่ไหมต้องเอาไปตีตัวอะไรตัวหนึ่งอะ อันนี้ห้องใต้ดินเนี่ยครับผมห้องใต้ดินยังไม่ใช่น่าจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าตอนนี้ อุ้ยสปองบ๊อบ <laughs> เคยดูป่ะสปองบ๊อบ
เคยเคยชอบ
ชอบเลยนะ
ใช่ใช่
กล่องนี้มีอาหารนะผมมีแครอทมีอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็มีอาหารหมดแล้วเนาะ นี่มันก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แล้วเราก็ออกบ้าน มันล็อก
It's locked.
แล้วเราเอากุญแจต้องวางเขาบอกว่าเรากุญแจสามารถเอากุญแจ
เนาะ
เฮาคีย์วางบนคอนกรีตได้เว้ยแต่ไม่รู้ว่าคอนกรีตคือตรงไหนไง มันล็อก เอ้า
คอนกรีตก็ไม่ต้องก็ไม่ใช่ตรงนี้หรอก
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอตรงไหนวะ ตรงไหนอะคุณเพร์ล
มันก็ต้องมี
ต้องมีด้วยนะ
มันก็ต้องมีอะ
นี่ไง อุ้ย
Hey, your name is Kim, right?
เอ้ย นายชื่อคิมใช่ไหมล่ะ
So you called to look for the person who killed your wife and daughter, as it was said on the phone.
ผม กำลัง หา คนที่ฆ่า ภรรยา
Hey,
กับลูกสาวของคุณ อยู่
กับลูกสาว
I'm Kim.
เฮ้ยผมชื่อคิม
I called the cops, but someone
ผมเรียกตำรวจแต่ รู้สึกว่า
got rid of the bodies before they came.
มีคน กำลังมาแล้วก็เขาเรียกผมด้วยน้ำเสียงว่าบ้าก่อนที่ผมไม่รู้ว่าผมเจออะไร
They all called me crazy, but I know what I saw.
Don't worry, I will try my best to find who killed your family.
ไม่ต้องกังวลนะ ผมจะพยายามให้ดีที่สุด ที่จะหาว่าใครเป็นคนฆ่าครอบครัวของคุณ
Thank you.
ขอบคุณนะ
Oh,
โอ้
I have to go.
ผมต้องไปเจอญาติผมก่อนผม
My cousin invited me to my grand's house.
ต้องไปก่อนนะเพราะ ว่าญาติผม ชวนผมไปบ้านคุณยายแล้วผม
You can stay here until I come back. Please, check every inch of this place.
จะมาที่ นี่ แล้วก็อะไรนะคุณสามารถอยู่ที่นี่จนกว่าผมจะกลับมาได้แล้วก็เช็คทุกอย่างได้หมดเลยนะ
Okay, I am sorry about your wife and daughter.
โอเคผมเสียใจด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องภรรยาและลูกสาวของคุณ
Well, goodbye.
โอเคลาก่อนนะ ลาก่อน
Bye.
ความจริงคิมมันไม่ควรทำเสียงใช่ไหมมันแบบเอ้าคุณเพล
Okay, I made it.
เพลอยู่ไหนเพล
<sighs> So many memories.
ไม่หวาไป
Well,
บ้าเหรอ
time to see Lizzie.
TP เพล SK เนี่ยโอเครู้สึกว่ามีความทรงจำหลายอย่างอยู่ที่นี่นะ
Lizzie?
โอ้โห
Lizzie?
ความมืดนี้
ลิซี่ คุณอยู่ไหนอะอ้าวคุณมืดเหรอทำไมผมสว่างวะ
น้องมืดนะ
นี่เราปรับ brightness นี่เราปรับ brightness moody นะยังสว่างเลย
น้องก็ปรับบูดีอะ
เอ้า
นี่มืดเลย
อยากจะบอกว่าเราได้ night vision 2 <laughs> เดี๋ยวให้ night vision ดูนะ night vision
ก็แบบมึงก็บอกอยู่ว่าเล่นคนเดียว
อะไรฮะ
เออ
ทำไมมีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
อ่ะ
โอ้สว่างขึ้นเยอะเลย
โอเค เพราะว่าเราต้องมาหา
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า
อยู่ที่ห้องอาจจะอยู่ที่ห้องของเธอ
เขาอยู่ที่ห้องบางทีเขาอาจจะอยู่ที่ห้องก็ได้ไปคุณเพร์ลห้องไหนอะ
ก็ข้างบน ก็ต้องข้างบนแล้วแหละห้องนอนอะข้างบน
ใช่เหรอ
เดา
ลิซี่
Lizzie?
ลิซี่
Lizzie?
ลิซี่อุ้ย มืดยัง
อุ้ย มืด
มืดไหม
What
สรุป
มืดมืด
นึกว่ามืดอยู่คนเดียว
happened? Why am I in bed?
เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมฉัน อยู่ที่เตียงล่ะ
It's dark. I have to find a flashlight.
โอ้ มันมืดมากเลยฉันหาไฟฉายแล้ว แล้วไฟฉายอยู่ไหน
เออแล้วไฟฉายอยู่ไหน
แล้วตอนนี้เพร์ลติดนะปะติดแบบติดเดินช้าปะ
ฮะ
ติดเดินช้าปะ
ไม่นะ
ไม่เหรอแล้วทำไมหยุดแล้วทำไมอ๋
แต่มันเดินไม่ได้เลย
อมันติดบั๊กตอนนี้เพร์ล
ใช่ใช่มันติด
เห็นปะหรือว่าเพร์ลตัวไหนโดน night vision
เห็นตัวพี่
อุ้ย
Jeez, that almost gave me a heart attack.
อุ้ย โอ้พี่น้องติดบั๊กว่ะ
อุ้ย ไม่เกิดทำให้ฉันเกิด heart attack นะ ออกลงมาจากเตียงก่อนลงมาจากเตียงก่อน โอเค
เออโอเค
โอเคครับคุณเพร์ลครับตอนนี้ผมโดน brightness 2ครับผมเพราะฉะนั้นคุณเพร์ลคุณต้องโดน brightness ตามผมนะฮะ
น้องก็โดนอยู่
ใช่เหรอโดน brightness อยู่เหรอ
โดนอยู่
โอเคตอนนี้เรามี flashlight แล้วเว้ย ฮึบตามมา ตามมาตามมาเร็ว
ตามอยู่
อุ้ย มีทางขึ้นด้วย ทำไมเราไม่ lady first วะ
อย่า
lady first คุณเพร์ลเอาไฟฉายไปถือ ไปเดินนำหน้าเลย
<laughs> ว่าแววอ่ะ
อันนี้ไม่กล่องด้วยตรงเนี้ย Light the beacon ต้องไปสับคันโยกเพื่อที่จะเปิดแสง beacon เนาะ เขาบอกเนี่ย
น่าจะใช่
คุณเพร์ลนำหน้าสิ เร็วๆอุ้ยตรงนี้เป็น
อย่า
beacon นะฮะ แล้วมีโต๊ะหนังสือ enchant อยู่นะครับผม ตรงฝั่งนี้นี่จะเป็นอะไรเนี่ยน่าจะเป็น music นะครับผมตอนนี้มีเกาะตอนนี้มีโต๊ะ craft อยู่นะฮะ ตึกชั้นนี้ไม่น่าจะมีอะไรป่ะคุณเพร์ลลองไปชั้นอื่นไหม
น่าจะไปข้างล่างก่อน
ไปดิ
เฮ้ย
ไปสิ
เนี่ยให้น้องนำไหม
ฮะ lady first อะ รู้จักว่า lady first อะไปนำ
ครั้งนี้ไปแล้วนะเออ
ประตูนี้ยังไม่เข้าอะ
ยังไม่เข้าเหรอ
เข้าสิ อ๋อประตูได้ออกมาวะ
เออที่
อุ้ย
เออ
<laughs>
สี่
มีอะไรอยู่อะ flashlight นี่ไงคุณเพลได้อะไรมา
น้องได้
ได้อะไร
กุญแจมา
เอาดูหน่อยขอดูหน่อย
กุญแจกุญแจ นี่นี่
เอา flashlight ไป
เกลียดพี่
เอา flashlight ขึ้นไป อ๋อกุญแจนี่เอาไว้เปิดกล่องครับผมสามารถเอาไว้เปิดกล่องได้นะฮะคุณเพลครับถือ flashlight หน่อยครับ ดีมากเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวให้รางวัลนะ
เออจะพาไปเลี้ยงอะไรเหรอ
ก็ได้จะไปปะล่ะ
หาเรื่อง
ไปมานี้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 มาฝั่งนี้มานี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ลง
ยอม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 
เดินลงเร็ว อย่าต้องพูดเยอะ
เฮ้ย
เดินลงสิครับ
เนี่ยน้อง
คุณก็ไปสิครับ
งงเงีย
ไปสิครับ
อุ้ยตกใจลูก
อุ้ย
นี่กล่องวะไม่ใช่เอ้ยกล่องล็อก
กล่องล็อกมันไม่ กล่องล็อก หรือว่าใช้อันนี้เปิดแต่ว่าเราโยนมามันก็เลยแบบว่ากลายเป็นการวิ่งธรรมดา น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
ใช่แล้วเราเกมหมดหนึ่งเลยแล้วกันเปิดกล่องเลยนะฮะขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ ทุบแม่ง
เขาไม่เปิด
อ๋อโอเคเรานั่นผิดขอโทษครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันแล้วเนาะ
อืม ไป
ไป ทางนี้สิคุณเพร์ล
อะไร
เข้าห้องนี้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 
อืม
อันนี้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 นี่ขึ้นไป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 
โอ้โหโอ้
อะไร อะไรเหรอ
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เอาอีกแล้ว
อย่างเจ้าเหรอเจออะไรเจออะไรอธิบายมาเจออะไร
มันเหมือนเป็น skin ใครไม่รู้ น่าจะ bug อะไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอกเนาะ อันนี้มันอุ้ย
Jeez, that almost gave me a heart attack.
ลองเปิดกล่องดู
ว่างเปล่าไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ย
เออ เห็นแล้วใช่ไหม
เราไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหม ลงกันดีกว่า
บอกแล้วว่ามันมี
คุณเพร์ลไฟฉาย เข้าไป Lady First
บอกแล้วว่ามันมีไม่เชื่อ
อันนี้คือต้องเอาแผ่นเสียงใส่เข้าไปใช่ไหม วันนี้ดูสิ อันนี้มีอะไรไหมเอ่ยมีหัวแล้วก็มีเลือดอยู่ นะ
มีหัวแค่หัวแล้วก็มีเลือดใช่ไหม
เพร์ล
อืม
เดินเข้าไปสิเดินเข้าไปสิ
อะไร ทำไม
เดินเข้าไป นั่นแหละ
เนี่ย
นี่เป็นกล่อง อันนี้ไงเปิดได้ละ สิ่งที่ต้องทำแล้วก็ house key เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับผมก็คือว่าอันดับแรกคือต้อง take care ลิซซี่ต้องคิดว่าลิซซี่จะไม่หนีออกจากบ้าน ต้องคิดว่าจะไม่มีใครคุยกับลิซซี่ยกเว้นฉัน ต่อไปคือฆ่าคนที่เข้ามาอยู่ใกล้ลิซซี่ แล้วก็ลักพาตัวเพื่อนของลิซซี่ฆ่าเพื่อนของลิซซี่แล้วก็เก็บลิซซี่ไว้ตลอดกาลและตลอดไป ไอ้นี่มันโรคจิตปะวะ มาคุณเพร์ลเดินนำ อย่างชอบเพลงเลยวะ
เออ
นี่เราได้ประตูเปิดบ้านมาแล้วเว้ย ไปหน้าบ้านกันดีกว่า นี่ อุ้ย
Wait. What?
เดี๋ยวนี่อะไรนะ
What?
ว้า
What?
what
Jerry?
Jerry
Oh, there's a book.
โอ้ มีหนังสืออยู่อะ ใครที่อ่านหนังสือนี้ได้โปรดช่วยฉันด้วยรู้สึกว่า partner family member ต้องการที่จะฆาตกรฉันแล้วก็คิมเพื่อนรักของฉัน พวกเราทำงานให้กับตำรวจ
My granny is a murderer.
ไอ
How could she?
อยู่แถวตำรวจใช่ไหม partner ไอเพื่อนของแกรนนี่เรียก เสียงเลยว่า
Jerry, I'm sorry for what my granny did.
โอ้ ขอโทษนะสำหรับ สิ่งที่ยายฉัน
Goodbye.
ทำอะลาก่อน
It's time to wake up.
โอ้ถึงเวลาตื่นแล้ว
เขาบอกยายเป็นฆาตกร
So it was a dream.
โอ้เป็นแค่ความ
Funny that a pinch on the arm
ฝันเหรอ
เอ๊ะ
can wake you up.
มันสนุกมันตลกอะเนี่ย แล้วก็ติดตรงนี้อีกแล้ว
Oh, there's a letter.
โอ้
It's from Lizzie.
มีจดหมายด้วยจากลิซ ซี่
It says that she was here and she saw me asleep.
ทำไมน้องไม่เจออะไรเลยวะ
It also says that she left to visit her parents at 8 o'clock p.m.
เอาแหละ
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยมันพูดอยู่ เขาบอกว่า
Wait,
อืม
จะต้องไปเจอครอบครัว
it's so late. The detective.
ของเธอตอน 8 โมง โอ้สายแล้วนี่นะ
Well, I'm glad Lizzie is okay.
Detective โอเคฉันหวังว่าลิซซี่จะปลอดภัย นะ
I knew Lizzie was strong.
ฉันรู้ว่าลิซ ซี่อ่ะแข็งแกร่งฮ่าฮ่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว
It's time to go home. Hey,
ฮึบ
I'm back.
เฮ้ยกลับมาแล้วอุ้ย อะไรเนี่ย
Ah,
อ๋อ
my head.
หัวฉัน
Ah,
คุณเพร์ลโดนเหมือนกันปะ
what happened?
โดนโดนโดน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Sorry for
โอ้
hitting you on the head.
ขอโทษที่ตีหัวคุณนะ
Did you do it on purpose?
คุณกำลังทำตามหน้าที่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ใช่
Yes, I am not sorry, to be honest with you.
ฉันไม่ค่อยขอโทษแต่ด้วยความสัตย์จริง
Wait, why am I tied up?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมผมถูก
Well, <laughs> your family
ตึงอยู่เนี่ย
เนาะ
died here,
น้องใหม่เออ
so why can't you die where they died?
ครอบครัวของ คุณตายอยู่ที่นี่ และทำไม
Wait a second. You killed my family!
คุณจะไม่ตายที่นี่ล่ะ
Why? Why are you doing this?
เดี๋ยวก่อนนะ คุณฆ่าครอบครัวฉันเหรอและทำไมคุณถึงทำ อย่างเงี้ย
Someone paid me to do it. His name is Blue.
บางคนจ่ายเงินฉันเพื่อให้ทำอย่างเงี้ยเขาชื่อว่าบลู
Well, this is it.
โอ เค
I'm sorry, Carrie.
ฉันขอโทษ นะแครี่ฉันขอโทษนะลินดา
I'm sorry, Linda.
I am sorry, but I am doing it for the money.
ฉันขอโทษนะแต่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเงิน
Say goodbye, Kim.
ลาก่อนนะคิมโอ้
Oh, also, your daughter told me to tell you this if I ever found you.
อืม
She said she missed you.
โอ้ ลูกสาวของคุณน่ะลูกสาวของแกน่ะ บอกฉันมาด้วยนะว่าถ้าเกิดฉันเจอแก
Isn't that wonderful?
ฝากบอกแกด้วยนะว่าคิดถึงแก
<laughs> Say goodbye, Kim.
เฮ้อลาก่อนนะคิม โถ่เว้ย ฉันคิดว่าจะทำให้เขาภูมิใจ The end จบ เอ้า มีแค่เนี้ย มันน่ากลัวเนี่ยคุณเพร์ลฮะถามจริงอาร์คเดียว
แหม จ้ะ
ไม่น่ากลัวเลยก็คือสรุปก็คือว่าตัวเอกของเราคิมใช่ป่ะเรียกนักสืบมาเว้ยที่ไหนได้นักสืบเนี่ยคือฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวเราแล้วก็ฆ่าครอบครัวเราแล้วก็มาฆ่าเราในตอนสุดท้าย
แต่เหมือนคิมภาพหลอนด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่เหมือนคิมเกิดภาพหลอนด้วย Secret Message ผมขอโทษนะคิม ผมต้อง ฆ่าคุณ อะไรเนี่ย Finish หลังนั้นเราก็จะไปลิซี่เอาง่ายคือทุกอย่างน่าจะเกี่ยวกับลิซี่หมดเว้ยก็คือแบบว่าทั้งหมดเกิดจากไม่รู้คิมภาพหลอนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนื้อเรื่องในเกมนี้แต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่งงพอควรเลยนะเนี่ยแต่ก็แบบบางคนก็กลัวใช่ไหมคุณเพร์ล
อืม อะไร ใครกลัวไม่มี
ไม่มีอะไร โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะผมนะเป็นแบบสั้นๆนะฮะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านะก็เล่นได้อยู่นะผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดี